ตำนานมาจบเลย จบจบไปเลย นะ มาเร็ว มาเร็ว เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ คลิปนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เรามาเปิดการ์ดให้หมดกันไปเลยนะ ที่น่าสนใจนะครับ โหใบแรก เบสสามสิบเลยครับ ลุ้น World Legend ครับผม ป้าบ กูตัวครับผม ต่อไป อี ซี All ไว้ก่อนนะครับ กลัวทีมเต็มแล้วเดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้นนะครับ อ่ะ ถ้าอ่านชื่อมันจะยืดยาวแล้วก็เสียเวลานะครับ กว่าจะอ่านออกผมก็โอ้โอซิลครับผม บวกสองนะ ถ้าได้ปีสิบห้าเนี่ยยังไงก็หลักล้านครับ ต่อมาครับผม เอาที่น่าสนใจก่อนนะ อันหลังเดี๋ยวค่อยไปว่ากันครับ เอ้า ตอเลสขึ้นมาสิบสามล้านนะครับ คงหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ขอให้ได้เรียบร้อยครับ ตอเลสครับ ศูนย์เก้า นะ เหตุผลที่มันเริ่มหายากก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันแจกเป็นปีพิเศษแล้วนะครับ พวกปีธรรมดาแบบ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สิบ สิบเอ็ด อะไรเงี้ย มันไม่มีการ์ดมาแจกแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้แจกพวก U พวก E พวก W หมดนะ น่าสนใจไหมอันนี้ไปดูกันครับ มันจะน่าสนใจเมื่อ World Best ออก แต่ไม่ค่อยออกเลยนะครับ แลมพาร์ดนะครับ โอ้โห เตเบส ลูก้าโทนี่ครับ อ่ะ ต่อไป นักเตะปีธรรมดาผมว่าราคาอัพแน่นอนนะครับ มันไม่มีการ์ดฟรีมาแจกแล้วนะ เบสร้อย อี ซี ครับ โอ้โห แฮร์รี่เคนครับ จัดไปต่อกับ ศูนย์หก ยู สองร้อย ชื่อ ถ้าได้คาร์ลอสก็เวอร์แล้วครับผม โอ้ย ไม่คาร์ลอสแต่แบบไม่ไม่ต้องนาวโดก็ได้ไหมอ่ะ อันนี้ยังไงก็มีแสงนะครับ เป็นแสงที่ล่างๆด้วยนะครับ อ่ะ ชาบี้ลองโซ่นะครับ อนาคต limited อีกตัวหนึ่ง ซามูเอล เอโต้ครับ นะ มันเริ่มแพงขึ้นแล้วนะ ปีธรรมดานะครับ กูตินโญ่พักนานเลยไม่รู้ราคาจะ drop ไปหรือเปล่า พักยันปีหน้าเลยนะครับ แฮมซิกครับ โอเค โอ้โห จบด้วยฟิลิปเป้ลุยส์นี่ครับ โอเคครับผม ต่อกันไปยาวๆครับ ระดับนี้ตำนานต้องมาแล้วนะ ลูก้าโมดริชครับ อังเดรียเปียโลครับ อืม ตำนานมาจบเลย จบจบไปเลย นะ มาเร็ว มาเร็ว เอ้ย มาจริง <laughs> เฮ้ย เราตกใจมากเลยนาย โอ้โห แต่เป็นแฟรงค์เดอะบัวครับ โห ผมมองหน้าแล้ว เฮ้ย ตำนานใหม่หรือเปล่า โอ้โห ไม่ใช่นะครับ พูดไงดีอ่ะ พูดไงดีอ่ะ ได้ก็ดีใจแล้วนะ แล้วก็เป็นตัวที่ใช้ได้นะครับ ก็ดีใจแล้วนะ คือ มันไม่ใช่ อ่า เดวิดซีแมน นะครับ แล้วก็ มันไม่ใช่ตัวที่มันไม่น่าใช้นะ มันดีทั้งยืน แอล บี แล้วก็ ซี ดี เอ็ม นะครับ แต่ว่าผมไม่ไว้ใจให้มันยืนเป็น ซี บี นะครับ นะ ก็เล่นแบ็คไม่ก็ ซี ดี เอ็ม เนี่ย ชอบมากเลยนะครับ ได้เฉยเลยอะ ตอนนั้นเปิด สองร้อย กว่าใบ ไม่ออกนะ อือหือ โอนครับ โอน อย่างนี้ต้องโอนครับ เพราะว่า ไอ ดี หลักมีแล้วนะ โกเมส สิบเอ็ด ครับ เอาไปจัดบวกสองกันดีกว่านะ เอโต้ อัลบาครับ นี่มันเบสสิบนะอัลบาเบิลครับ เฮ้ยได้จริงๆอ่ะ ไม่ได้ได้เล่นๆนะครับ ไอดีนี้รู้สึกของเปิดจะเยอะเหลือเกินนะ นานี่สิบล้านแปดแสนครับ เบสสองร้อยยี่สิบ เอ็ม อะโอ้โห เกือบรวยอ่ะ อีกนิดเดียวรวยแล้วนะเนี่ย ได้มาตั้งสี่หมื่น ขาดห้าสิบชื่อ อะไรชื่ออะไรของมันวะเนี่ย นี่มันคัดร้อยชื่อครับ โอ้โห ชื่ออย่าผิด นั่นไงห้าสิบชื่อคงไม่มีเวสต์บาวหรอกนะ มาเชราโน่ครับ <laughs> เออ อันนี้ เดี๋ยวไปเปิดกันเลยนะครับ เปิดชิวๆแล้วครับ เราได้ เราได้ตำนานกันไปแล้วนะครับ ตัวที่สามของผม แต่ไม่ใช่ใน ไอ ดี หลักนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่สามในการ ศูนย์หก ยู Best ร้อยบวกสามหรือบวกหก เรียบร้อยครับผม เดียบี้นะครับ ขายดีกว่านะ ค่าพลัง เจ็ดสิบแปด เอง แต่ว่าตั้ง สามสิบเอ็ดล้านหกแสน อี พี นะครับ ตัวที่สอง คอมเบียโซนะ อันนี้ค่าพลังเยอะกว่านะครับ แต่ นะ แต่ถูกกว่านะครับ เพราะมันบวกสามหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ ตอนนี้พูดอะไรก็ได้นะ ดูดีไปหมดครับ ศูนย์แปด เบส สามสิบ ครับ ศูนย์แปด เบส สามสิบ ครับ ลุ้น world best Ashley Cole ครับ เปียโล มีประวัติของเปียโลมาพูดให้ฟังแล้วกัน ไหนๆก็ได้มันมาแล้วนะครับ เปียโลเป็นนักบอลที่ถ้าไม่เตะบอลมันก็รวยของมันอยู่แล้วนะครับ ที่บ้านเป็นเจ้าของโรงงานแบบผลิตเหล็กอะไรพวกนี้นะครับ โอ้โห ส่งออกรายใหญ่เลยนะ เป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้วนะครับ โอ้โห ดูนี่ครับ บวกสาม เก้าล้านกว่า แฮร์รี่เคน อีกัวอิน ฮุมเมลครับ มีอะไรให้เปิดเยอะจริงๆ ไอ ดี นี้นะ การ์ดใบนี้บอกเลยมีแสงทุกใบครับ แลมพาร์ด เจอราร์ด เลวานดอฟสกี้ ลิเบอรี่ ลูกากู สเตอริดครับ ลาซัน คิคินโย อ้าว เลเยสทำไมนายไม่เข้า <laughs> ไม่เข้าพวก โอเค เจอราร์ด จอห์นเทอร์รี่ครับ โอ้โห เลเยส ไม่เข้าพวกนะครับ อือหือ คิวินเดบอย มาเชลาโน่อีกนะครับ นอยเออร์แปดล้านครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมนะ ตั้งแต่ระบบแลกเปลี่ยน สามจุดศูนย์ มานะครับ ทำให้นักเตะเนี่ยขาดตลาดนะ ราคาก็อัพครับ มาต่อกันที่ ไอ ดี นี้ครับ ลุ้น World Legend ครับ อ่ะ กูตัวครับ เหมือน ไอ ดี แรกเราก็ได้กูตัวนะ อ๋อ เชสครับ มันแพงดีอ่ะ ดีนะ ระบบแลกเปลี่ยนมันเข้ามานะครับ ทำนักเตะแพงไปหมดเลยนะ หาซื้อยากด้วยแล้วเราเนี่ยแหละก็จะเป็นคนขายให้นะครับ เพราะว่าเราไม่เล่นตีบวกแล้วก็ไม่ได้เก็บนักเตะพวกนี้อยู่แล้วนะครับ เราจะเปิดมาขายให้คุณเอง เข้าวันนี้ครับ ดูดิ อ้าว อิกัวอินก็ขึ้นนะครับ แต่ก็คงไม่ได้นะ เต็มเลย โห เจ็ดสิบแปด เอสเซียง แย่ครับ แย่ คงไม่เคลียร์แบบขายนะ ก็คงไปแลกๆให้มันหายๆไปนะครับ ลุ้นตำนาน ตำนานตัวที่สองต้องมาครับ เฮ้ย คิสมอริง เตเบสครับ ศูนย์แปด คาซิยะ ศูนย์เก้า ลูก้าโทนี่ ศูนย์หก ครับ อ่ะ มาต้า สิบเอ็ด ทำไมแพงจัง ก็เหมือนเดิมครับ เพราะว่าแลกเปลี่ยน สามจุดศูนย์ นี่แหละ โอ้โห วีดาวบวกสาม ถ้าได้วีดาวต่อไปมันต้องได้ มันต้องได้ตำนานอะ แต่ทีนี้ไม่มีลุ้นเวอร์เลเจนแล้วครับ <laughs> ลิเบอรี่บวกหก ห้าล้านเท่านั้น โอ้โห เพิ่งเคยได้นะครับ บวกหก <laughs> บวกหกห้าล้าน โอ้โห คลิปนี้มีอะไรแปลกๆเยอะนะครับ ศูนย์แปด โอ้โห แสงสีทองทุกใบครับ บอกเลย ขอเจอลาดนะครับ จะเป็น limited นะครับ เฮ้ย ได้จริงอ่ะ ขอโตเลสได้โตเลสเจอลาดได้เจอลาดนะครับ ไม่เกี่ยวเลยนะ โอเค อีกนิดนึงนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ Best Special Tiago ครับ ศูนย์หก เมร้อย อี ซี เต็ม ดาวิดลุย แปดสิบ แต่ว่า สิบ เอ็ม อัพครับ สิบหก เอ็ม เฮ้ย ยังไง <laughs> ราคาแบบแปลกมากนะครับช่วงนี้ สองร้อยชื่อครับ ศูนย์หก ยู ยังแพงอยู่นะปีนี้ ช่างมันครับใครไม่รู้ เจ็ดสิบห้า แต่ราคาเป็นล้านครับ ร้อยชื่อ วาลเดสครับ แอคเกอร์ แหม ลิเวอร์พูลมารัวๆ ดีสุดท้ายครับ ตำนาน นะ ตัวเดียวแล้ว หายเลยตัวเดียวแล้วก็ตัวเดียว อัลบาครับผม อัลบาเบิลมันใหม่ อ่ะกิสมันครับ เอาเวสเนี่ยได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ เบสสามสิบบวกสองถึงบวกห้า ตอนเลสบวกสามครับ ต่อไป สิบสี่ W ครับเบสร้อยบวกสามถึงบวกหก สี่ใบ สิบ เอ็ม ครับฟานเพอร์ซี่ บวกห้าครับเจซุสนาบัส บวกห้าโอซิล บวกสี่เกอร์เซ่ครับโอ้โห เฮ้ยไม่ธรรมดานะครับพวกนี้นะครับ ทำไม ไอ ดี หลักไม่ค่อยมีอะไรอย่างนี้นะลาเฟลบวกสี่ครับ เมสซี่ซามูเอลบวกสี่ เออ ไอ ดี หลักก็เปิดไปหมดแล้วแต่ไม่ได้อะไรอย่างนี้เลยนะครับ งงเหมือนกัน ลูก้าโทนี่ครับ เอ้ย <laughs> ตอตติ หน้ามันคล้ายๆกันตอตติดแล้วก็ลูก้าโทนี่แล้วก็โกดินอาราบากุนอาเกโลครับ เฮ้ยไอดีนี้แหลมมากเลยนะ เฮ้ยถ้าแหลมแบบเนี้ย ตำนานอีกตัวไหมอะ กูตินโยอีกแล้วอะ ตลอดเลยกูตัว เอ้ยล็อกไว้โดนล็อกไว้นะครับ มาที่เบสร้อยครับโอ้โหเอาเวสสิบเจ็ดล้านเก้าแสนครับ โอ้ไอดีนี้ได้เหยียบสองร้อยล้านแล้วมั้งเนี่ย มาครับดวงจะมาจอดอยู่ที่ใบนี้แหละ จริงๆมันร้อยชื่อนะครับแต่มันเขียนผิดนะ สามล้านครับลาอูเมเรเลส เก้าล้านครับคอสตา ลุยคอสตานะ ชอนโอบีมิเกลนะครับ ไอดีนี้ก็คงมีบวกห้าอยู่แล้วนะ Best Special ครับ อ่ะ เอสคูเดโลครับ แพ็ครวมปี้โอ้โหเซอร์คอฟตกใจทำไมอ้าฟานิสลอยครับศูนย์หก ดับเบิลยู ที โคซินวานสิบสองล้าน โอ้โหไอดีนี้นี่ รัวๆกันไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ ลากันไปด้วยการ ลุ้น World Best แล้วกันนะครับจะไม่พูดอะไรแล้วกันนะเปิดไปยาวๆนะครับ